มาเยอะจริง <laughs> โอ้ใหญ่เว้ยตัวนี้ใหญ่เอ๊ะเห็นขึ้นตั้งนานนึกว่าไม่ตามตามเลยครับนี่ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ <laughs> โอ้โหกินมินมินอึ๊บ <laughs> เอา ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ตัวนี้ใหญ่อ่ะนี่สวยครับ นี่อึ๊บ ฮะ ฮะนี่ครับสวัสดีครับพี่น้องผมพอกันอีกคือเก่านะครับสวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาแนะนำนะครับการตีจิบนะครับ ตีจิบปลาช่อนหรือว่าตีจิบปลาคอนั่นแหละครับ โดยใส่กระดี่เหล็กนะครับตีจิบสันภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าจอบอนนั่นแหละครับเวลามันขึ้นหุบอากาศหุบน้ำเนาะสำหรับมือใหม่ที่ใส่กระดี่เหล็กว่าท่านเป็นนะครับสามารถไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับ วิธีตีกระดี่เหล็กแบบขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับมือใหม่ อ่ะพี่น้องตามไปเบิ่ง เบิ่งไม้แบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับตีจิบนะครับ สังเกตการขึ้นของปลานะครับ ค่อนข้างขึ้นทีนะครับแต่บริเวณนี้มันส่วนใหญ่เป็นตัวหน่อยๆนะครับก็บ่เป็นหยังแล้วอีกอย่างนะครับมันมีไม้หลายเนาะ แสดงว่าด้านล่างนี่ไม้ต้องหลายแน่นอน แต่เขาไปลากแบบวิธี พื้นฐานทั่วไปนะครับคือลากตีไปลากกลับนั่นก็ไม้แน่นอนนะครับเสียถิ่ม ไม้แบบนี้นะครับเขาก็เลือกใส่วิธีตีจิบเอานี่ครับมันขึ้นบอลนั่นสิเขาก็ตีใส่นะครับ ลากยุดลากยุดหลอนมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องลากทีเดียว ค่อยๆลากอย่าปล่อยให้เหยื่อนะครับอย่าปล่อยให้เหยื่อมัน จมลงลึกนะครับมันจะไปกอใหม่ข้างล่างเนาะ อ่าไม้แบบนี้ก็ใส่ได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถึงมันบ่มีไม้นะครับ แต่ว่าน้ำมันลึกนะครับ นี่ สังเกตน้ำลึกแห้งนะครับนี่ ถ้าน้ำมันลึกนะครับ ก็บ่จำเป็นต้องไปปล่อยให้เหยื่อมัน ลงลึก ก็ได้นะครับ จ่อบอนเอานะครับหรือว่าล่อมันขึ้นจิบอากาศนะครับ เอาคอยตีใส่ เวลามันขึ้นจิบนะครับ ถ้าใช้ได้ผลดีนะครับก็คือพยายามเบิง ช่วงมันม้วนตัวนะครับ หนาของปลามันหันไปทางไหน ถ้าก็ตีให้มันตกบริเวณหนามันนะครับ วิธีลากไม่ยากนะครับสำหรับวิธีลากเหยื่อนะครับ ง่ายๆเลย เอาหูอยู่แล้วว่าใหม่มันมีข้างล่างนะครับคือว่าหนามันลึก ตีไปปุ๊บบริเวณที่ปลามันขึ้นบอนนะครับ เวลาลาก ลากยุดลากยุดอ้อยมันนะครับหมองใดเขาคิดว่ามีใหม่เขาก็กด ปลายขั้นเบ็ดลงซอยก็ได้นะครับแต่บ่จำเป็นต้องให้ลงลึกนะครับบ่จำเป็นต้องลากตลอดเวลานะครับ สังเกตนะครับ สมมุติว่ามันขึ้นมานะครับพอตีไปแล้วนะครับ อ่า หมุนนะครับ ยุดหมุน อ้อยเรื่อยๆครับเขาหูจังหวะอยู่เลยครับว่าเหยื่อมันอยู่สูงบ่สูงนะครับว่าเหยื่อมันบ่ไปเกาะใหม่เนาะ ลากอ้อยมาเรื่อยๆอ่าเบิ่งอีกรอบนะครับ วิธีหมุนบ่ยากนะครับ แต่โคตรเป็นแล้วมันไม่ยากนะครับโคตรไม่เคยเป็นนี่ อาจจะไปเกาะใหม่ได้นะครับนี่ครับ ถ้าสังเกตที่ปลายเสือกนะครับปลายเอ็นก็ได้ที่อยู่บนผิวน้ำนะครับ ว่ามันลงลึกแค่ไหน นี่ครับ พอมาตะไก่ฟังกดปลายคันเบ็ดลงซอยนะครับ เทือมันตามมามันจะได้กินได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกรอบนะครับ หมุนหล่อมันนะครับ เป็นจังหวะนะครับ สมองไหนมันมีใหม่ ยก ขึ้นซอยแบบนี้นะครับ ยกปลายคันเบ็ดขึ้นซอยนะครับให้มันเหยื่อมันขามใหม่ได้นะครับ วิธีง่ายๆนะครับสำหรับการตีจิบ ปลาคอนะครับหรือว่าตีจิบปลาช่อนนั่นแหละ จิบก็คือมันขึ้นหุบน้ำเนาะ หรือว่าเสียเอิญว่าจอบอนก็ได้นะครับเวลามันบอนเขาก็ตีใส่เลยไปครับพี่น้องเบิ่งว่ามันนี่สิได้หลายบ่สิใส่วิธีตีจิบแบบเดียวเลยนะครับ บ่ใส่วิธีลากแบบพื้นฐานแล้วนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นบริเวณนี้ครับ จะลองตีเบิ่ง มันลงไปแล้วล่ะ เผื่อมันยังอยู่นะครับเผื่อมันบ่ว่ายน้ำนี้ไปใส่ นี่ครับข้างล่างเป็นใหม่นะครับ ยกไปเบ็ดนะครับหมุนแน่ยุดแน่แล้วครับหลอนมาเรื่อยๆนะจริงๆมันตามมานะครับฟองอากาศขึ้นมา อุ้ยหลุด <laughs> เห็นไหมครับ ตีจีบางเถื่อมันบ่ได้หุบหุบเลิกไปได้ นี่ครับมันตามมาเห็นบ่ เหยื่อเนี่ยบ่ได้ลงเลิกนะครับนี่เลยครับเวลาเห็นมันขึ้นเนาะก็ ตีย้อนลงบริเวณที่มันขึ้นเลยครับ แต่เสนมออกว่าบ่งได้ไปด้านหัวด้านหางนี่แห่งแต่สิดีครับ เขาก็ตีไปด้านที่มันกลับหัวไปนะครับเอาไหมครับ หมุนแน่ ปล่อยแน่นะครับ แต่ไฟนี่ใส่บ่ใหญ่เลยครับเวลาให้มันขึ้นนะครับ ตีลงบริเวณที่มันขึ้นนะที่มันบ่อนขึ้นนะครับ ที่เรียกว่าจอบบ่อนก็ได้นะครับ ข้างล่างเป็นไม้ทั้งนั้นนะครับ กองไม้เพียบ ถ้าเขาหลากธรรมดาอย่างเงี้ยก็ดีนะครับ กองไม้แบบนี้บลอดนะครับ กองไม้ขาดเบิด ต้องใส่วิธีตีจิ๊บเอานะครับมันขึ้นแล้วค่อยตีใส่ก็ได้ มันจะบ่เมื่อยนะครับหุ่นหุ่น มันไหลกินอยู่ข้างตะลิ่งครับแตกสะนะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับปลาคอ ตีไปไกลๆมั้งจึ๊บ โอ้ใหม่ครับ เอาหลอนมาเรื่อยๆสิตามบ่ ปล่อยเหยื่อเลิกบ่ได้นะครับ ตัวนี้ติดครับอ้าว เอออีกตัวหนึ่ง อันนี้อยู่หน้าฝายนะครับ ใส่ ใส่ปลาปีนี้บ่ค่อยใหญ่แห้งนะครับนี่ กำลังพอต้มพอแกง มันบอดหมองใดก็ตีลงนะครับ หลากอ้อยมาเรื่อยๆนะครับ น้ำใสๆ ค่อนข้างเลิกแห้งอยู่นะครับ ใส่จอบอดเอานะครับหรือว่าตีจิบเอา นี่ครับกระดี่เหล็ก อีกหนึ่งตัว ขึ้นอย่างไกลเลย ทันไหมนะ บริเวณนี้บ่น้ำมีใหม่ ปล่อยเลย อึ๊บ <laughs> เห็นป่ะครับ ค่อยๆอ่อยมันมาครับ อ่าครับ เห็นมันขึ้นอยู่ไกลๆนะครับ ใส่บ่ต่างกันเลย แรกๆก็ได้ใส่ใหญ่กว่านี้อยู่หลังๆเริ่มน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนี่ครับการตีจิบส่วนมากผมก็เอิ่นว่าจอบอนเอาแล้วครับเห็นมันขึ้นเขาก็ตีใส่ แค่นั้นเอง แป๊บเดียวเกือบสิบตัวละ แป๊บเดียวเกือบสิบตัวแล้ว เนี่ยกบยางใส่บ่ได้ผลนะครับ ลองลอยเขาเล่นกบยางกันหลายครับ มันค่อนข้างคิดเนาะเอากบยางลงมึงแล้วบ่ไหลเลยครับ เลยใส่วิธีตีจิบเอา แป๊บเดียวเกือบสิบตัว ต่ออีกจักชั่วโมงครับเบิ่งสิได้หลายปานใดตอนนี้ที่ย้ายออกจากหน้าฝายมาหน่อยนึงนะครับ นะครับ ตีไปเรื่อยๆแล้วมันเริ่มเงียบนะครับ ด้านนี้ น้ำค่อนข้างลึกนะครับ เห็นขึ้นบริเวณนั้น ตีลงเลยครับ วัดดวงไปก่อน ลากอ้อยนี่เรื่อยๆนะครับ ลากๆยุดๆ <laughs> อ้าว อันนี้ได้อยู่ครับ น่าจะตัวบ่ใหญ่ดอก <laughs> โอ้ ใส่พอกันอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ นึกว่าด่านนี้สิตัวใหญ่ขยับออกมาจากหน้าไฟ ยังได้ใส่พอกันนะครับอ้าวสะสมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับ เมื่อกี้มันคือไหลอยู่บงนี้นะครับข้างตะลิงนี่ ตีใส่เลยนะครับ ครับ เวลาลากนะครับลาก ปึ๊บไม่ต้องลากต่อเนื่องอะไรนะครับลากหล่อมันเรื่อยๆไม่ต้องปล่อยเหงื่อลงลึกนะครับข้างล่างมันใหม่ไหลอึ๊บ <laughs> อ้าว ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> อันนี้ลอกข้างตะลิงแล้วนะครับ เห็นมันขึ้นไหล อ่าโอ้ตัวนี้ไงอ่ะนี่สวยครับ นี่อึ๊บ ฮะ ฮะนี่ครับ เลาะข้างตะลิง นี่ครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้ไง นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่ครับใหญ่กว่ามูอยู่ดอกพอดีเห็นมันขึ้นข้างตะลิง มาไหลหูพวกปลาซิวนะครับ ตีใส่ ค่อยๆลากเอานะครับ บ่ต้องปล่อยเหยื่อลงเลิกนะครับเพราะว่า ไม้นี่มันมีใหม่นะครับกองใหม่อยู่ด้านล่างนะพี่น้องงามๆสวยๆสวยๆ อีกหนึ่งตัว มันหมานพี่น้องมันหมาน มันหมานครับ พอได้ต้มแล้วพี่น้อง เห็นขึ้นแวบๆโอ้ยไปไกลแต่ มาเยอะจริง <laughs> โอ้ใหญ่เว้ยตัวนี้ใหญ่เอ๊เห็นขึ้นตั้งนานนึกว่าไม่ตามตามเลยครับนี่ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ <laughs> โอ้กินมินมินอึ๊บ <laughs> เอ๊ สุดยอดสุดยอด ห่างๆหน้าฟ้านี่มีแต่ตัวใหญ่ นี่ครับห่างหน้าฟ้ามีแต่ตัวใหญ่ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง ใส่สวยๆใส่สวยๆงามๆ อันนี้มันขึ้นไปสักพักแล้วนะครับ ลองตีซ้ำลงไปเบิ่งซื้อ ค่อยๆหลอนมานะครับ พอแต่มาถึงตะลิงนี่เขาจะพึ่งรีบยกเบ็ดนะครับบางทีมันตามมาอยู่นะครับนี่อ่ะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการใส่กระดี่เหล็กนอกจากใส่วิธีแบบพื้นฐานนะครับลากมาซื้อๆหรือว่าเพิ่ม action ให้มัน เขาก็ใส่วิธีตีจิบนะครับเลือกใส่ตามไม้ที่มันยากๆนะครับไม้น้ำลึกหรือว่าไม้ที่มีไม้ อยู่ใต้น้ำหลายนะครับ ที่เราสามารถปล่อยเหยื่อกระดี่ลงเลิกได้เนาะ เราก็ใส่วิธีตีจิบเอานะครับ มันบอนบางไดเราก็ตีใส่บางหันนะครับอ่ะง่ายๆตัวหนึ่งพี่น้อง จะไต่กิ่งใหม่นะครับ จะตีผ่านเข้าไปได้มัน ฟึบไม่ถึงเกือบเกือบ รอเบิ่งเผื่อมันอยู่ ก็ต้อง ก็ต้องลากต่อเนื่องนะครับลากหลอกลากหลอก แนะนำเลยก็ปล่อย ฝ่ายคันลงซอย <laughs> ติดแล้ว <laughs> ตัวน้อยๆ <laughs> โอ้ เนี่ยมันขึ้นนี่เดี๋ยวปลาคนหน่อยนะนะครับ อันนี้อีกตัวครับ <laughs> อ่ะงามครับตัวนี้ อ่าอันนี้อีกตัวสวยๆครับ เต็มปากเลยครับ กินทั้งคอเลย สวยๆอีกหนึ่งตัว อีกครับผลงาน ผลงานการตีจิบปลาช่อน เกือบสามสิบตัวนะครับ เกือบสามสิบตัว ใส่ใหญ่ๆมันอาจจะน้อยแน่ เป็นบางปีนะครับ เพราะว่า ห้วยแถวบ้านน้ำไม่ได้ขังอยู่ตลอดปีนะครับพอถึงหน้าแล้งมันก็แห้งปีนี้น้ำมาสานะครับ ปลาคอตัวใหญ่ๆ ค่อนข้างหายากนะครับ เกือบสามสิบตัวนะครับยี่สิบกว่าตัวละ ฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่ามาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ในการเล่นกระดี่นะครับ แนะนำเทคนิคการตีจิบนะครับ หรือว่าการจ่อบอนนั่นแหละท่านบอกภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะคือเป็นการจ่อบอนนั่นแหละ ภาษาทางการเขาก็เอ่นว่าการตีจิบนะครับ เวลามันขึ้นจิบน้ำเขาก็คอยตีใส่นะครับ มันจะเป็นต้องตีมัวๆไป ส่วนใหญ่ผมก็เลือกใส่เฉพาะหมายที่น้ำมันลึกบ่ซั่นก็ใต้น้ำมีใหม่นะครับ สำหรับนักตกปลามือใหม่ก็นำไปปรับปรุงใส่นะครับ ดัดแปลงใส่ตามความถนัดเจ้าของนะครับ หวังว่าจะได้เกิดประโยชน์นะครับสำหรับนักตกปลามือใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ฝากกดติดตามให้นำเลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายครับ มันหมานพี่น้อง สวัสดีครับ